จ้างคนมาสมัคร เพื่อมาเลือกคนที่เขาจ่ายเงินให้ หรือว่ามานั่งหัวกันในการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
นะซึ่งกกต.บอกเรียบร้อยดี แต่คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมองตรงข้ามนะครับ บอกเลยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาเนี่ย เราคงจะไปเบรกการกระทำอะไรไม่ได้ เรามีหน้าที่แค่ตรวจสอบ ใครทำทุจริตวันหน้าต้อง คดีความไป และคงจะเห็นภาพชัดว่าการเลือกสวที่เราประสงค์จะทำให้สวที่ดีทั้ง 20 กลุ่ม เกิดโมฆียะตั้งแต่ต้นแล้ว และผมเชื่อว่า มัน คือเป็นเรื่องยากนะที่กกต.เนี่ย ควรจะต้องทำหน้าที่ตัวเองเนี่ย 90% เนี่ยก็จะเจอละคือถ้าตั้งใจทำหน้าที่มากกว่านี้ แค่ 90% เนี่ยก็จะเจอละ
คือเหมือนกับคุณสมชายมองว่ากกต.
จะเจอการหัว
ทำหน้าที่ของตัวเองไม่เต็มร้อย
ไม่เต็มร้อย ขนาดคุณสมชายขนาดผมเนี่ยทำหน้าที่กรรมาธิการ ก็ยังเจอเลยแต่กกต.แถลงว่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยใครครับ
เรียบร้อยใครล่ะเรียบร้อยคนที่เป็นคนจ่ายเงินจ้างให้เขามาสมัครหรือ
หรือเปล่า
มีเสียงคุณสมชายพูดถึงเรื่องนี้นะคะไปฟังกันหน่อยค่ะ
กฎหมายที่เกิดช่องว่างคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 40 41 42 ที่บอกว่าให้เลือกตัวเองก็ได้ไม่เลือกตัวเองก็ได้เนี่ยทำให้เกิดขบวนการขนคน 25,000 กว่าคนที่คาดการณ์ว่าขนมาเพื่อใช้จ้างวานเกณฑ์มาเลือกได้กระทำการสำเร็จแล้ว โดยกกต.ระดับอำเภอ ไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติ และประสบการณ์ 10 ปีจริง นะครับปล่อยให้ ประกาศกกต.ว่าลักษณะอื่นทำนองเดียวกันเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครได้ คนเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นสว ได้กระทำการสำเร็จคือเป็นผู้มาเลือกสวนะครับจะเห็นได้ว่ามีการลงศูนย์คะแนน เกือบทั้งประเทศเยอะมากนะครับ
คุณสมชายก็วิพากษ์วิจารณ์ไปนะคะแล้วก็แสดงความคิดความเห็นกันไปแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาคนปัจจุบันที่ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่อย่างคุณเสรีสุวรรณภานนท์แล้วก็สวมหมวกอีกหนึ่งใบด้วยก็คือเป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนของวุฒิสภาคุณเสรีเนี่ยบอกเลยว่า กรรมาธิการเองเขาก็พูดคุยกันนะคะเรื่องของการเลือกสวในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและกรรมาธิการเขาก็คุยกันเรื่องของกรณีที่มีคนพูดถึงเรื่องหัว ว่ามันมีไม่มียังไง เสร็จแล้วคุณเสรีเตือนแบบนี้ค่ะบอกว่าสวที่กำลังจะหมดวาระกันอยู่แล้วก็คือชุดของคุณเสรีชุดของคุณสมชายเนี่ยค่ะ
คือครบสมัยไปแล้วครบเทอมไปแล้วล่ะ
ต้องระมัดระวังนะคะจะทำหน้าที่อะไรต้องระมัดระวังดีๆเพราะว่ากฎหมายเกี่ยวกับการเลือกสว ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รวมไปถึงสวด้วย ก้าวก่ายแทรกแซงหรือเสนอความคิดเห็นต่างๆ ซึ่งหากจะเสนอความคิดความเห็น ก็จะต้องไม่เป็นคุณไม่เป็นโทษกับผู้สมัคร เรื่องนี้ต้องระวังดีๆ
คือถ้ากระทำแล้วไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยจะถือว่าผิดกฎหมาย แต่กรรมาธิการเนี่ย ถ้าพบอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดกฎหมายเนี่ย ก็ต้องนำหลักฐานเนี่ย ไปยื่นให้กกต.เขาดำเนินการ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะมาวิพากษ์วิจารณ์หรือจะมาแสดงความคิดเห็น อันนี้คุณเสรีเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าสวชุดนี้จะอยู่จนชุดใหม่เนี่ยเข้ามาเมื่อไหร่กันแน่ ถ้าตามไทม์ไลน์ของกกต.ก็กรกฎาคมนี้แต่มันจะเป็นตามนั้นหรือเปล่านะสินะคะฟังเสียงคุณเสรีกันค่ะ
ใช่ครับ
ก็มีแต่เรื่องที่ว่าเป็นข่าวนั่นแหละนะครับแล้วเป็นความเห็น นะครับตอนนี้เราจะเอาความเห็นมาชี้ มันไม่ได้เราเข้าใจในกรรมาธิการเรามีนักกฎหมายเยอะ นะฮะเรามีเรื่องที่พูดถึงกันเยอะ แต่ต้องมีหลักฐาน และใครก็ตามที่มีหลักฐาน ว่ากระทำความผิด สิ่งที่ต้องทำคือท่านต้องส่งกกต.ใช่ไหมเราไปชี้เองไปตัดสินเองเนี่ยนะครับมัน ไม่ได้หรอกนะครับมันต้องมีคนรับผิดชอบ นะครับดังนั้นเรื่องที่เข้ามาในกรรมาธิการเราก็เห็นแล้วว่า เราก็ถามคำว่าแล้วมันมีหลักฐานอะไร มันก็มีหลักฐานเพียงว่าใส่เสื้อเหมือนกัน ถ่ายรูปที่เดียวกัน นะครับมันก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง